เป็นฟืนตลอดปีเนาะค่ะ มีฟืนใช้ตลอดปีค่ะ ขนาดเอาเขามาเก็บไว้จั่งซี้เลยพี่น้อง ก็ดูดูกันไปค่ะพี่น้อง ถ้าฝนไม่หยุดก็คงจะเละกว่านี้นะคะ โอเคจ้า บาย เห็นไหม ไม้แห้งแล้วก็เลยทำให้ เฮาเอามาออยได้ เฮาเอามาอูดได้จังน้อย แต่ว่ากว่าจะได้ ไว้ใช้ค่ะ ไม้ยางพาราหักลงมาเนาะค่ะ ก็เฮาก็ได้ตรงนี้แหละเนาะค่ะ ใส่ชื่อด้วย หันมาเลย รู้จักชื่อ เจ้ารวย ทำอะไรลูก รวยเอ้ย รวย อ้าว เจ้ารวยนี่รู้จักชื่อ เจ้ามีสุขจ้ะ เจ้ามีสุข โอ้โห รู้จัก ก็ดูดูกันไปค่ะพี่น้อง ถ้าฝนไม่หยุดก็คงจะเละกว่านี้นะคะ โอเคจ้า บาย อันนี้ผักขะแยง ผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูก ตัวเองไม่ใช่เหรอ ทำไมเรียกไม่หัน รวยเอ้ย ทำอะไรลูก รวย <laughs> งวกใส่งวกขวา นี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็ บ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง แต่ว่าไม้แห้งแล้วหันไหม ไม้แห้งแล้วก็เลยทำให้ เฮาเอามาออยได้ เฮาเอามาอูดได้จังน้อย แต่ว่ากว่าจะได้ เพราะว่าไม่แห้งค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งมีด เมื่อวานนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ นี่ทางเป็นขี้โคลนเลยค่ะ เป็นดินนะคะพี่น้องอะ ฝน อายฝนก็ยังสาดลงมาเด้ค่ะ สาดเข้ามานี่ เพราะว่าไม่แห้งค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งมีด อันนี้ผักขะแยง ผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูก เพิ่นว่าผู้ใดเอิ้นเพิ่น นี่แหละ เจ้ารวยนี่แหละค่ะ เป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่เอามา ว้าย เล่นอะไร ฝน อายฝนก็ยังสาดลงมาเด้ค่ะ สาดเข้ามาไอ้ลูก หน้ามุมหน้ามอม อุ้ย ไปเล่นอะไรหน้ามอมเลยเนี่ย ลูกคนนี้อ่ะ เป็นฟืนตลอดปีเนาะค่ะ มีฟืนใช้ตลอดปีค่ะ ขนาดเอาเขามาเก็บไว้จั่งซี้เลยพี่น้องเพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละ เจ้ารวยนี่แหละค่ะ เป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไร เจ้ามีสุขจ้าเจ้ามีสุขโอ้โหรู้จักว่าจะแห้งกะโอ้โห หนามุมหนาม่อมเลยล่ะค่ะ เอานี่เด็กๆเด็กๆฝนตกก็ไม่ไปไหนเลยนะจ้าเด็กๆ อยู่แต่ในบ้านพ่อกับแม่ไม่ไปก็ไม่ไปเลย คันสิไปเก็บ ผักเก็บมีเก็บเห็ดกะสิไปนะเพราะว่าไม่แห้งค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งมีด แต่ว่าตอนนี้ตกลิ่นลิ่นค่ะ ตกปลอยปลอย นี่เนี่ยคนไปตัดใหม่ตัดฟืนมาให้ พอดีแล้วเนาะค่ะ จะปลูกไว้ใส่กระถาง ไว้ถ้ากิน เป็นกระแยงไงหอมหอมพี่น้องแค่จักชื่อด้วย หันมาเลยรู้จักซื้อเจ้ารวยทำอะไรลูกรวยเอ้ยรวย อ้าวเจ้ารวยนี่รู้จักชื่อเพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละ เจ้ารวยนี่แหละค่ะ เป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไรว่าจะแห้งกะโอ้โห หนามุมหนาม่อมเลยล่ะค่ะ เอานี่เด็กๆเด็กๆฝนตกก็ไม่ไปไหนเลยนะจ้าเด็กๆคนตัดฟืนให้ คนเก็บฟืนให้ ฝนตกทั้งวันพี่น้อง อันนี้ผักขะแยงผักกระแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูกฝน อายฝนก็ยังสาดลงมาเด้ค่ะ สาดเข้ามาจากชื่อด้วย หันมาเลยรู้จักซื้อเจ้ารวยทำอะไรลูกรวยเอ้ยรวย อ้าวเจ้ารวยนี่รู้จักชื่อฝน อายฝนก็ยังสาดลงมาเด้ค่ะ สาดเข้ามานี่ ก็ดูดูกันไปค่ะพี่น้อง ถ้าฝนไม่หยุดก็คงจะเละกว่านี้นะคะ โอเคจ้า บายเพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละ เจ้ารวยนี่แหละค่ะ เป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะ เป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไรปืนมาอีกแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่แห้งหรอกค่ะบ่ได้กรีดยางอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ นี่ทางเป็นขี้โคลนเลยค่ะ เป็นดินนะคะพี่น้องอะ ก็จะแห้งกะโอ้โห หนามุมหนาม่อมเลยล่ะค่ะ เอานี่เด็กๆเด็กๆฝนตกก็ไม่ไปไหนเลยนะจ้าเด็กๆ เป็นฟืนตลอดปีเนาะค่ะ มีฟืนใช้ตลอดปีค่ะ ขนาดเอาเขามาเก็บไว้จั่งซี้เลยพี่น้องนี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็ บ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง แต่ว่าไม้แห้งแล้วค่ะ อันนี้ผักขะแยงผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูก เจ้ามีสุขจ้าเจ้ามีสุขโอ้โหรู้จัก อันนี้ผักขะแยงผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูก เห็นไหม ไม้แห้งแล้วก็เลยทำให้ เฮาเอามาออยได้เฮาเอามาอูดได้จังน้อยแต่ว่ากว่าจะได้ นี่ตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็ บ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง แต่ว่าไม้แห้งแล้วค่ะไว้ใช้ค่ะ ไม้ยางพาราหักลงมาเนาะค่ะก็เฮาก็ได้ตรงนี้แหละเนาะค่ะใส่เพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละเจ้ารวยนี่แหละค่ะเป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะเป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไรตัวเองไม่ใช่เหรอ ทำไมเรียกไม่หันรวยเอ้ยทำอะไรลูกรวย <laughs> งวกใส่งวกขวา อันนี้ผักขะแยงผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูกเพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละเจ้ารวยนี่แหละค่ะเป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะเป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไรฝน อายฝนก็ยังสาดลงมาเด้ค่ะ สาดเข้ามาเนี่ย แต่ว่าตอนนี้ตกลิ่นลิ่นค่ะ ตกปลอยปลอย นี่เนี่ยคนไปตัดใหม่ตัดฟืนมาให้ จักชื่อด้วย หันมาเลยรู้จักชื่อเจ้ารวยทำอะไรลูกรวยเอ้ยรวย อ้าวเจ้ารวยนี่รู้จักชื่อ อันนี้ผักขะแยงผักกะแยงค่ะ อันเพิ่นมาส่งน้ำเพิ่นเอามาให้ ว่าเอาไปปลูกตอนเช้าตื่นขึ้นมา ก็ บ่ค่อยแห้งปานใดพี่น้อง แต่ว่าไม้แห้งแล้วค่ะไอ้ลูกหน้ามุมหน้ามอมอุ้ยไปเล่นอะไรหน้ามอมเลยเนี่ย ลูกคนนี้อ่ะ พอดีแล้วเนาะค่ะ จะปลูกไว้ใส่กระถาง ไว้ถ้ากิน เป็นกระแยงไงหอมหอมพี่น้องแค่เพิ่นว่าผู้ใดเอิ่นเพิ่น นี่แหละเจ้ารวยนี่แหละค่ะเป็น ที่เอามาเป็นแม่นะคะเป็นแม่ที่เอามาว้ายเล่นอะไรว่าจะแห้งกะโอ้โห หนามุมหนาม่อมเลยล่ะค่ะ เอานี่เด็กๆ เด็กๆฝนตกก็ไม่ไปไหนเลยนะจ้าเด็กๆ อยู่แต่ในบ้าน พ่อกับแม่ไม่ไปก็ไม่ไปเลย คันสิไปเก็บ ผักเก็บมีเก็บเห็ดกะสิไปนะ เมื่อวานนี้ อันนี้ก็ไม่ได้ค่ะ นี่ทางเป็นขี้โคลนเลยค่ะ เป็นดินนะคะพี่น้องอะ จักชื่อด้วย หันมาเลยรู้จักชื่อเจ้ารวยทำอะไรลูก รวยเอ้ย รวย อ้าว เจ้ารวยนี่รู้จักชื่อ เจ้ามีสุขจ้าเจ้ามีสุข โอ้โห รู้จัก เพราะว่าไม่แห้งค่ะ ได้ไปแล้วหนึ่งมีด นี่ตอนเช้า